โอ้ย
ทำไมต้องทำหน้าขนาดนั้นด้วยอ่ะเจ็บแค้นเคืองก้อนโจทย์ชั้นใด
สี่เก้า
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วิกน้าโอนะคะวันนี้นะคะเราจะไปออกรบกัน
ครับผม ใช่
<laughs> ทำไมต้องถือปืนมาขนาดนี้ด้วยคะน้าโอ
มี สงครามฉีดน้ำกลางเมืองนะครับ
จากคลิปที่แล้วนะคะที่ปืนฉีดน้ำเราพังนะคะรอบนี้เราก็ได้ปืนฉีดน้ำใหม่มานะคะนี่
อันนี้ซื้อใหม่ครับ
ไม่ค่ะเอาไปขอป้าเขาเปลี่ยนมาซึ่งป้าเขาก็ใจดีให้เปลี่ยนคราวที่แล้วเราเป็นสีเหลืองแดงนะคะพี่จำไม่ได้เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูแช่งแหม
ครับ ครับ นี่ จากอันก่อนนี่ฉีดไม่ออกนะครับ
ที่มันพังไป
มาเป็นอันนี้
นี่
ฉีดออกน้อยนึง
ก็ฉีดออกค่ะฉีดออกเดี๋ยวเราก็เลยวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำการวัดแน
ทดสอบประสิทธิภาพปืน
่ วัดความแรงของน้ำนะคะว่า
นะครับ
อันไหนเนี่ยจะ ปืนแรงที่สุดแน่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม ทำยังไงเอาปั้นหยาไปมัดไว้ที่กำแพง
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่วีกับน้าโอนะคะก็จะสลับกันยิงเนาะจะดูว่าสามเก้า ห้าเก้าหรือมันจะแรงแค่ไหนยังไงนะเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนนะคะว่าวันนี้เรามีปืนฉีดน้ำแบบไหนมาวัดใจกันบ้างนี่แบบแรกนะคะก็คือของพี่วิกที่รีวิวไปครั้งที่แล้วนะคะก็บอกใหญ่นะคะใหญ่มาก
กระบอกใหญ่สายป้านะครับ สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันใหญ่มากนะคะจุน้ำได้เยอะมากมีสองหัวฉีดนะคะอันที่สองนะคะไปขโมยน้องจีวรมานะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
เป็นเป้นะคะเห็นไหม
เอลซ่านะครับ ที่ร้องเพลงมาเล่มาเล่นะครับ
ไม่ <laughs> นี่นะคะจะเป็นเป้นะคะน่ารักอย่างนี้นะคะจุน้ำสะพายไว้ข้างหลังนะคะ
โอเค
แล้วก็มีที่ฉีดอย่างนี้
ครับ ไม่มีไกลปืนใช่ไหม
อันเนี้ยมันไม่มีไกปืนน้องๆเดี๋ยวนะ
ใช้ปั๊มเอาใช้ปั๊มเอา
<laughs> ลำบากมากปืนใหญ่ ไม่มีไกปืนแล้วก็ไม่สามารถดิ่งลงได้ด้วยเพราะถ้าดิ่งลงแล้วน้ำจะไหลย้อยนะคะ <laughs> ต้องไว้อย่างนี้แล้วก็เวลาฉีดก็คือฉีดอย่างนี้ อ่า
อืมใช้ได้
โอเค อันที่สามค่ะ
สองอัน อันที่สามนะครับ เป็นรุ่นที่เรารีวิวในคลิปที่แล้วเช่นกันนะครับ
คิตตี้สีชมพูน่ารักฟุ้งฟิ้ง
คิตตี้บิ๊กบอมนะครับ นี่นะครับ
นี่ใหญ่มากนะคะ
อันนี้เหมาะกับการไปรบมากนะครับ นี่สีสวยมากอะ
สีสวยมากจริงค่ะ
ลายลิขสิทธิ์เนี่ยภูมิใจเหลือเกิน
อันต่อมาก็เป็นลิขสิทธิ์เหมือนกันเป็นเอลซ่านะเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนึง
เอลซ่าหน้าเหมือนกันนะครับผม นี่หน้าตาคล้ายกันแต่เป็นไซส์เล็กลงมานะครับผมวิธีใช้เหมือนกันนะครับ
คล้ายกันแต่ไซส์เล็กกว่า โอเคไป
เดี๋ยวเราไปลองกันเลย
ลองกันเลย
พร้อมยัง
ใครจะลองก่อนคะเดี๋ยวพี่วิกนะคะกับน้าโอจะลองถอยทีละนิดทีละนิดดูว่ายังฉีดไปถึงอยู่ไหมนะคะ
ครับผม
ลองพี่บิ๊กบึ้มกันก่อน
คิดดีแล้วเหรอ คุณคิดดีแล้วหรือคุณชอบ
เราต้องปั๊มเยอะๆ อ้าวไม่ออก
โอ้ย
<laughs> โดนเต็มๆนะคะน้องๆแปลว่าของเขาดีจริงค่ะเดี๋ยวเราถอยอีกคนละเก้าค่ะน้าโอหกเก้า หกเก้านะคะ ก็ยังโดนอยู่นะคะ
น้ำตาจะไหล
แปดเก้าน้าโอแปดเก้า
ดูไม่ถอยแล้ว
เก้า
อันนี้เขาทดลองจริงหรือเปล่าเนี่ย
สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
ประมาณ
อ่า
ใกล้หมดละใกล้หมดละ
สิบสาม
หมดละประมาณสิบสองเก้า
ได้ไหมคะ สิบสองเก้าถ้าได้ประสิทธิภาพที่ดีโอเคไหมคะ
ดูโฟเซนนะครับ
สรุปผลการทดลองอันแรกนะคะอันนี้ได้อยู่สิบสองเก้า โนอย่าเพิ่งสิให้วิ่งอยู่กี่เก้าดี
ไม่ออกครับ
อะไรนะ
โฟเซนไม่ออก
หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้ามาห้าเก้าก่อน
ไม่ออกอ่ะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มีอะไรมูสบู่ยัดตรงนี้
เปลวตืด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 
อันนี้
ไม่มีประสิทธิภาพนะคะอันนี้จบไปนะคะ
เจ๊ง ตืด
มาดูอันต่อไปค่ะ
ครับผม มา พี่ไปนู่นสิบเก้าเลยพี่ไม่ต้องมาฉีดใกล้ๆ
อันต่อไปอันนี้นะคะเอาไม่ให้อยู่ใกล้ๆแล้วเหรอคะ
ให้มันเจ็บช้ำ ไม่ต้องเลยครับนู่นเลยครับไปสิบเก้าเลย
เดี๋ยวสิบเก้านะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก่อนไหมเจ็ดก่อนไหมเพราะอันนี้มันอันเล็กนะนะโอ
ไปเถอะ เฮ้ย
ขอเจ็ดก่อน
อุ้ย
โอเค แปดเก้า สิบนะคะ
อุ้ย
ก็แรงอยู่เนาะสิบเอ็ดสิบสอง ยังแรงอยู่เลยเนาะว่าไหม
นี่
สิบสามสิบสี่ เดี๋ยวนะ
โอเคประมาณ
สิบสี่เก้า
ประมาณสิบสามสิบสี่เก้าอ่ะสิบสามเก้าจะยังโดนตัวอยู่นะครับ น้าโอชักไม่แน่ใจว่านี่เป็นการทดลองจริงหรือเปล่า
เป็นการทดลองค่ะน้าโอสรุปนะคะอันที่สามนะคะนี่นะคะโฟเซนอันนี้นะคะเห็นเล็กๆอย่างนี้จิ๋วแต่แจ๋วนี่สามารถยิงได้ถึงสิบสี่ก้าวกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ น้าโออย่าเพิ่งเดี๋ยวมาดูอันสุดท้ายนะคะว่าคิตตี้จะยิงได้กี่ก้าว นะให้พี่อยู่ตรงนี้ไหม
ครับผม หนึ่งเก้านะครับ
น้าโอไม่ใช่สิน้าโอต้องเอาไกลๆ
อ๋อไม่รู้ไงหนึ่งเก้า สองเก้าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า โรนเอา
ปืนลั่นปืนลั่น สองเก้าอยู่เลย สามเก้า
ทำไมต้องทำหน้าขนาดนั้นด้วยอ่ะเจ็บแค้นคือขอโทษทันใด
สี่เก้า
น้าโอไม่ต้องยิงทุกก้าว
ห้าเก้า หกเก้าเจ็ดเก้า
น้าโอเดี๋ยวจะกระเด็นโดนกล้อง
แปดเก้า สิบเก้า
เอียงหมดแล้ว
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสอง
สิบสาม
สิบสาม สิบสี่ยังแรงอยู่ค่ะ สิบห้าได้อยู่ น้องๆพี่เปียกหมดแล้วอ่ะ สิบหก ไกลมากเลยอ่ะสิบเจ็ดเปียกแล้ว สิบแปดเริ่มเริ่มน้อยแล้วค่ะ มา พอแล้ว มากลับมาสรุปผลการทดลอง
สงครามมีแต่ผู้สูญเสียนะครับ
มา และสรุปผลการทดลองของเรานะคะปรากฏว่าที่หนึ่งคือ
ที่หนึ่งคือปืนฉีดน้ำคิตตี้นะครับ
คิตตี้สีชมพูหวานแหวว
เราจะประมาทอาวุธจากสีสันของมันไม่ได้นะครับ
น่าไม่ได้โหดเลยนะคะที่สำคัญคือที่สองกลับกลายเป็นอันจิ๋วอันนี้
เออ แล้วที่สองนี่แปลกมาก แล้วพุ่งแรงดีด้วย
พุ่งแรงมากค่ะน้องๆซึ่ง
พุ่งแบบปี๊ดแม่นมากเลยอะ
เฮ้ยเนี่ย คือหนึ่งก็แปลกใจสองก็แปลกใจคืออันที่สามนี่แบบ
หน้าโหดมาก
น่าโหดมากใหญ่มากแต่กลับไม่ได้แรงอย่างที่คิด
หน้ามันควรจะล้มวัวได้นะครับ
ส่วนอันนั้นนี่คือน่าจะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นในนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องกลไกหรืออะไรสักอย่างเนาะ
ครับเป็นเรื่องของจีวรครับ
ทำให้ไม่สามารถฉีดได้นะคะนี่ก็เป็นสรุปผลการทดลองของเรานะคะใครอยากได้ไหนก็ไปหาซื้อเอานะคะวันสงกรานต์แล้วนะคะแต่ยังไงซะก็แล้วแต่เล่นสงกรานต์ด้วยความระมัดระวังนะคะพี่วิกเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีนะคะเล่นแต่พอสนุกสนานพอ
ครับผมเบาๆกันนะครับ ใช่แล้วนะครับ
อย่าเล่นเอาจริงจังมากนักนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกลับบ้านหาคุณตาคุณยายเนาะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยนะคะสงกรานต์นี้ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆนะคะ
ครับ
บ๊ายบา
อันยองอาเซโย
ย ไม่ใช่ไม่ใช่สงกรานต์ไทยค่ะ
อ๋อครับผม สวัสดีเจ้า สืบสานประเวณีปีใหม่เมือง เตรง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 คิดจะทำอะไรข้าเหรอ
เข้ามาเข้าหมดเลยอะ